ทำไมเวลาทำการใดๆต้องมีพิธีบวงสรวง เพราะอะไรเจ้าคะพระอาจารย์
อ๋อ อ๋อคำว่าบวงสรวงจัดงานใหญ่ๆใช่ไหมเช่นจะปลูกบ้านใหม่หรือญาติโยมมีศรัทธาแรงจะสร้างอุโบสถจะสร้างศาลาที่เป็นบุญมากๆส่วนใหญ่เขาก็ต้องมีพิธีกรรมแบบนี้นะเช่นสวงบูชาตั้งเครื่องสังเวยทวยเทพเทวดารับรู้รับทราบในการตั้งเครื่องสังเวยก็เป็นการบอกกล่าวเทพเจ้าเราเทวดาให้ท่านรับรู้รับทราบและอำนวยอวยพรอนุโมทนา
บวงสรวง ค่ะ เจ้าค่ะ อือฮึ
อีกประการหนึ่งเป็นการที่จะให้เทวดามาร่วมบุญกับเราที่เป็นบุคคลที่กำลังก่อกรรมทำความดีนะก็เรียกก่อการดีเนี่ยนะ
ค่ะ เจ้าค่ะ
มันเป็นความรู้สึกว่าจะต้องให้สมบูรณ์เพราะเป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณีที่ถือปฏิบัติกันมาหากว่าไม่ได้ทำเนี่ยมันก็ติดอะไรไปอยู่อย่างนะติดอกติดใจไปหากว่าการงานที่เราทำนั้นมันอาจจะขัดตกบกพร่องอุปสรรคอุปปัญหาไม่สำเร็จทั้งทีเราก็นึกถึงว่าเออไม่ได้บอกบุคคลสำคัญเมื่อเทพเจ้าเราเทวดาเนี่ยไม่ได้บอกท่านหรือมั้งดังนั้นการเซ่นสรวงบูชาเป็นการแสดงออกถึงการบอกกล่าวให้มือที่เรามองไม่เห็นนะเทวดาได้รับรู้รับทราบถึงการกระทำที่เราจะต้องการความประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตอะไรสักอย่างเนี่ยเขาก็มีการเซ่นสรวงบูชานะอันธรรมดาว่าการเซ่นสรวงบูชาก็เป็นอีกความเชื่อหนึ่งนะพวกพราหมณ์เนี่ยนะก็จะทำหน้าที่ในการที่จะเซ่นสรวงบูชาเทพเทวดานะถามว่าเทวดามีจริงไหมมีที่พุทธศาสนานะพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ได้ทรงแสดงเรื่องเทพเทวดาในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรอยู่ปกสวดได้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ <chuckles> สวดได้แต่ว่าต้องมีคู่มือนะคะ <laughs>
เออที่มีช่วงหนึ่งอะ ภุมมานังเทวานังสัต
ทังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง
อย่างนี้เป็นต้น
เจ้าค่ะ
พระพุทธเจ้าแสดงธรรมแล้วเนี่ยนะอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยได้ดวงตาเห็นธรรมพร้อมทั้งทวยเทพเทวดาก็แซ่แซ่ซองเนี่ยยอมรับว่านี่คือพระธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะทรงแสดงเนี่ยธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะเป็นพุทธนวัตกรรม
ค่ะ อืม
ซึ่งไม่เคยได้ยินได้ฟังมาเลยเทวดาแซ่สองตั้งแต่เทวดาภาคพื้นดินสูงเรื่อยๆกันไปส่งเสียงสอดรับแล้วก็เป่าประกาศต่อๆกันไปดังนั้นการเซ่นสรวงบูชาก็เป็นการบอกกล่าวเทวดาในมาร่วมบุญนะก็อีกอย่างต้องการทำบุญพรีอุทิศให้กับเทวดาให้กำลังเทวดาด้วยนะ
เจ้าค่ะ ค่ะ อืม เจ้าค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ผิดธรรมเนียมชาวพุทธหรอกเพราะว่าพระเจ้าก็ได้ได้แสดงไว้ว่าหากว่าเราอยู่ในสถานที่ใดนะ
ค่ะ
ก็ควรที่จะนิมนต์พระมาเพื่อที่ทำบุญแล้วอุทิศบุญให้กับเทวดาเทวดาเหล่านั้นได้รับรู้รับทราบและจะอนุโมทนามาคุ้มครองปกป้องรักษาเราเสมือนประหนึ่งว่าเราเนี่ยเป็นลูกที่เกิดจากอกของท่านยิ่งมีพระเข้ามาร่วมในพิธีทำให้ถูกพิธีมีการถวายภัตตาหารแล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแผ่บุญแผ่กุศลให้เทวดายิ่งงามใหญ่นะเจริญพร
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ สาธุ